สวัสดีครับ วันนี้ พบกับเราอีกแล้วช่องไอ้ครูบ้านนอกนะครับ วันนี้พวกเรานะครับครูนักเรียนแล้วก็จิตอาสานะครับ รวมถึงหน่วยงานของ รัฐไม่ว่าจะเป็นอบต เทศบาลนะครับ วัดโรงเรียนนะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมนะครับทำความดีด้วยหัวใจนะครับ ทำความสะอาดบริเวณวัดสุคันธารามของเรานะครับ ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลยครับ ว่าเราทำอะไรกัน ครับเดี๋ยว เราไปพูดคุยกับเด็กนักเรียนบ้างว่าเขามีความรู้สึกยังไง นะครับกับกิจกรรมในวันนี้ ตามผมมาครับ ทำไมถึงทราบถึงกิจกรรมตรงนี้ครับ อ๋อคุณครูบอกนะครับแล้วตอนคุณครูบอกแล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่าควรนอนอยู่บ้าน
ควรนอนอยู่บ้านนะครับน้องก็บอกว่าควรนอนอยู่บ้านก็รู้สึกว่าแรกๆยังไม่รู้ว่ากิจกรรมของเราคืออะไรนะครับแล้วพอได้มาทำแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ควรนอนอยู่บ้าน
ก็ควรนอนอยู่บ้าน อันนี้น้องขยอกน้องขยอกแล้วไม่พูดจริง นะน้องขยอกหยอกเล่นนะครับแต่จริงๆแล้วเต็มใจมานะครับเต็มใจมาประมาณครึ่งวันนะครับเดี๋ยวน้องกลับเดี๋ยวกินข้าวนะครับในส่วนของวัดเราก็จัดข้าวให้เป็นกับข้าวที่อร่อยที่สุดนะครับจาก ป้าจุกนะครับที่เรารู้จักกันในบริเวณวัด ใกล้เคียงนะครับในส่วนของวัดสุพรรณารามนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องทำกิจกรรมตรงนั้นต่อนะครับเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับอีกคนหนึ่ง นะครับอันนี้น้องโชคอนันต์นะครับชื่อเล่นชื่อน้องป๋อ
ครับ
นะครับก็เป็น หัวหน้าห้องนะครับของ
มสาม
ม.3 นะครับเดี๋ยว สอบถามพูดคุยกับน้องกันหน่อย
ครับ
น้องป๋อรู้ ทราบกิจกรรมนี้ได้ยังไงครับจากใคร
จากอาจารย์ประจำชั้นครับ
จากอาจารย์ประจำชั้นนะครับคือคุณครู
เจนจิราสาธรครับ
คุณครูเจนจิราสาครแล้วคุณครู บอกเรายังไงครับเกี่ยวกับกิจกรรม ได้พูดคุยอะไรไหมครับ
ก็เขาบอกว่า เขา ครูเขาบอกว่าให้เรามาช่วยทำความดีในวันนี้
และเขาได้บอกไหมครับว่าทำความดีเนี่ยมีอะไรบ้างในวันนี้ทำมาเกี่ยวกับอะไร
ก็ เขาบอกว่าช่วยบำรุงเกี่ยวกับ วัด ทำให้วัดสะอาดขึ้น
มันได้ยิน ทำให้วัดสะอาดก็คือคร่าวๆใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอครูเขาบอกแล้วรู้สึกยังไงอยากมาไหม
ก็อยากมานะเพราะทำความดีไง
ก็อยากมา อ๋อน้องบอกว่าก็อยากมาเพราะทำความดีแต่พอมาแล้วเรารู้สึกไง
ก็ดีนะก็ได้ทำช่วยวัด
ก็ อ๋อได้ช่วยวัดนะครับก็สนุกนะครับไม่ได้มาคนเดียวเนาะมากับเพื่อนมากับครู
ครับ ครับ
แล้วก็ ผู้ใหญ่นะครับและอีกหลายๆท่านนะครับก็สนุกนะประมาณครึ่งวันนะครับเราก็ช่วยทำความดีกันเดี๋ยวให้ข้อคิดอะไรกับ คนที่เข้ามาชมหน่อยครับก็เกี่ยวกับการทำความดีเราจะทำได้โอกาสไหนหรืออะไรยังไงตามที่เราคิดนะ
อ๋อ อ๋อ เอาไงดีอ่ะ ก็ ทำดีไม่ยากครับแค่คุณอยากจะทำ
นะครับก็น้องป๋อให้ข้อคิดนะครับ เกี่ยวกับคนที่อยากทำความดีนะครับ น้องเขาบอกว่าทำดีไม่ยากถ้าคุณอยากจะทำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องให้ครูบ้านนอกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกิจกรรม ด้านอื่นต่อครับ
สวัสดีครับ
ครับผม การครู นะครับเมื่อกี้ก็คุยกันน้องป๋อโชคอนันต์ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ ในสุดตรงช่วงนี้เราจะพาไปคุยกับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เป็นกลุ่มที่คุณครูเนี่ยไม่ได้บอกนะครับ แต่น้องเต็มใจมาแล้วมากันเองนะครับ ก็ ชุดเสื้ออะไรเขาจะแตกต่างจากคนอื่นไป แต่ด้วยใจของเขาแล้ว ถือว่าใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันเลยครับ นี่ นะครับ ก็ในส่วนนี้ก็เป็น นักเรียนนะครับ ของโรงเรียนวัดสุขันธารามอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ หลายท่านจะงงว่าเอ๊ะทำไมเขาใส่เสื้อสีดำ
อย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเรามีทำความสะอาด
นะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับเขา
ด้านเมนนี่อีกรอบนึงนะครับด้านเมนนะครับ
คุณครูไม่ได้นัดหมาย แต่น้องๆนะครับ อยู่บริเวณใกล้เคียง ก็เต็มใจที่จะมานะครับ
แล้วก็
แล้วก็ขับรถมาเองนะครับอันนี้ก็คือน้องอะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ลุงอุดมเนาะ ตัดหญ้าหน้า
พูดดังๆครับ
โน่ครับ
ป้อมตำรวจนะครับ
น้องโน่นะครับน้องจีโน่ อันนี้
ถามครับ
น้องคามนะครับ น้องน็อตนะครับ
ได้ครับ
น้องไนท์อันนี้เป็นศิษย์เก่านะครับ เป็นน้องไนท์เป็นศิษย์เก่านะครับ น้องโอ๊ตนะครับ น้องโอ๊ตก็คือศิษย์เก่าเหมือนกันนะครับ กลุ่มนี้ก็แล้วเรารู้ข่าวกันได้ไงครับ ว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้
เมื่อวานมันอยู่วัดครับ
อ๋อเมื่อวานมาอยู่อ่ะ
เจ้าวาดบอกครับ
อ๋อเจ้าวาดบอกนะครับ อันนี้เจ้าวาดบอก เจ้าวาดก็คือหลวงพ่ออะไรนะ หลวงพ่อสนอถาวโรนะครับ เป็น
เจ้าว่า
เจ้าวาดวัดสุขันธารามนะครับ หลวงพ่อ
ขอเชิญทอดผ้าไตร
สนอ นะครับถาวโรนะครับ เจ้าวาดวัดสุขันธารามนะครับ องค์ปัจจุบันนะครับ ก็น้องๆวันนี้ก็ นะพูดคุยนะเต็มใจที่จะมานะครับ แล้วก็มากันเองเดี๋ยวให้ ตัวแทนในกลุ่มนะพูดเกี่ยวกับกิจกรรมวันนี้
ลุงคิด อนามัยก็เป็นของโยมต้องทำเอาเองนะโยมนะ
นะครับ แล้วก็ให้ข้อคิด นะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ เป็นที่สุดนะครับน้องโอ๊ต
นะครับ เพื่อ
นะครับ เดี๋ยวพูดคุย
ลูกหลานของเรานะครับเรามาช่วยกันแต่ง
นะครับเกี่ยวกับคนที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมวันนี้ว่าเราได้อะไร
กิ่งไม้ ตรงอนามัยนี้นะครับ
จากกิจกรรมวันนี้
ก็ได้ความดีด้วยหนึ่ง
นะ
สองก็ทำจิตอาสา
ครับจิตอาสา
เดี๋ยวช่วยกันตกแต่งกิ่งไม้ตรงนี้นะเอาลูกๆนักเรียนกวาดในโดมให้สะอาดลูกนะ
สามก็ พูดไม่ถูกอ่ะ ยังไงอ่ะเรียกว่าไงอ่ะ
กวาดแล้วก็เอาขยะไปทิ้งหลังเมนนั่นแหละนะ
มันว่า เราแบบทำด้วยใจอะไรเงี้ยครับ
ด้านหลังนะ
ทำด้วยใจ นะครับ นะครับ และตรงนี้ก็คือนี่นะครับดูน้องๆเปียกทุกคนนะครับน้องเต็มที่นะครับ
เดี๋ยว โยมสำเนา
กับกิจกรรมวันนี้ก็ นะครับฝาก
ร้านสุกัญญาก็จะเอาเครื่องตัด
นะครับกลุ่มจิตอาสานะครับ หลายท่านอาจจะมองเขาไปในแง่ไม่ดีนะครับแต่ในแง่ดีคนเราก็มีนะครับ
ไฟฟ้ามาให้นะครับ เดี๋ยวหา ที่จะ
ก็
เสียบไฟหน่อย
นะครับฝากด้วยนะครับน้องๆกลุ่มนี้เย็นๆจะมาเล่นกีฬากันทุกวันนะครับ
จะเสียบตรงไหนได้นะครับ นะได้ไหม
อย่าลืมนะครับ ช่องไอ้ครูบ้านนอก
อนามัยเสียบได้มีหมอมา
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้ไปเยอะแล้วครับ ก็จะใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกแค่ 10%
ประมาณ10%เท่านั้นแหละ คุณเจนครับ ตอนนี้ผลงานไปถึงไหนแล้วครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว เราจะตัดต้นไทรนะคะ เพื่อไม่ให้รก ไม่ให้กิ่งมันโน้มออกมาข้างนอก อันนี้ก็กำลังร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ในชุมชนนะคะ แล้วก็นักเรียน แล้วก็มีพระสงฆ์ด้วยนะคะ
ให้คุณเจ๊ฝากข้อคิด
ฝากข้อคิดนะครับ
ฮะ
ฝากข้อคิดที่มาร่วม
วันนี้นะคะเรามาเป็นจิตอาสานะคะทำดีด้วยหัวใจนะคะ การทำความดีนะคะ ไม่ต้องมีการบังคับนะคะ เรามาด้วยใจจริง ๆนะคะ แล้วเราก็จะเกิดการบำเพ็ญประโยชน์นะคะ เกิดผลดีกับทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็นี่ค่ะจิตอาสาบริเวณวัดบริเวณโรงเรียนนะคะเชิญชวนทุกคนนะคะทำความดีด้วยกันนะคะ
นะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ เราพูดคุยกับ พระอาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นพระอาจารย์อยู่ที่ วัดสุคันธารามของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเกี่ยวกับกิจกรรมในวันนี้นะครับ ว่า มีความเป็นมาและจุดประสงค์อะไรยังไง ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ก็ ในนี้เดี๋ยวขอสอบถามเนี่ยพระอาจารย์ว่า
อ๋อลุกขึ้นเอาตรงนี้ให้เสร็จลูกเร็ว
กิจกรรมในวันนี้ทำไมถึงมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมา
ลูกมาตีวงกว้างไปเนี่ยนะคะ
ก็กิจกรรม
เร็วตรงนี้เร็ว
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจก็ เป็นโครงการที่ทาง คณะกรรมการวัดสุคันธารามโดยการนำของเจ้าอาวาสพระครูปลัดสนถาวโร ท่านได้ปรึกษาหารือกัน ได้มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัด สุคันธารามแล้วก็โรงเรียน วัดสุคันธารามอนามัยนะครับ แล้วก็พื้นที่สาธารณะ ที่ชาวชุมชนใช้ร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ จะเป็นการ ทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ให้สถานที่สปายะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน พระมหากษัตริย์ของเรานะครับ ที่พระองค์ทรงพระราชทาน โครงการเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ อันนี้ก็เป็นความเป็นมา ของการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับ โดยทางนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อตะโลนะครับ ท่านนายกอภิพัฒน์ใจเพชร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุคันธารามนะครับ ว่าที่ร้อยตรีธนศักดิ์เปาลิศนะครับ แล้วก็ทาง ผู้อำนวยการ ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ บ่อตะโลของเรานะครับ ท่านผู้อำนวยการนพดลนะครับ แล้วก็จาก ชาวบ้าน วัดสุคันธารามทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งคณะครูด้วยนะครับ อันนี้แหละความเป็นมาของการจัดกิจกรรมในวันนี้ครับ
ครับเราก็ทราบในส่วนของ จุดประสงค์นะครับของกิจกรรมในวันนี้นะครับ เดี๋ยว นะครับจะให้พระอาจารย์นะครับ ให้ข้อคิด นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ให้กับผู้ชมนะครับ ที่เข้ามาดูในช่องไอ้ครูบ้านนอกนะครับ การนมัสการพระอาจารย์ให้ข้อคิดในการทำความดีกับคนที่เข้ามาชม
ก็ อยากจะฝากว่าการทำความดีด้วยหัวใจนี่ก็เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมนะครับ การทำที่การกระทำใดๆก็แล้วแต่ที่ทำ เป็นประโยชน์ให้กับส่วนรวมเนี่ยเราก็จะมีกำลังใจ มีแรงผลัก ในการทำงานของเรานะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ ต่อสังคมนะครับ เราเห็นแล้วก็ภาคภูมิใจนะครับในการทำงาน ต่อส่วนรวมนะครับ ทุกครั้งที่เราทำแม้แต่เรานึกถึงแล้วก็อิ่มเอิบใจแล้วนะครับ ความเหนื่อยยากความลำบาก ก็จะหายไปพร้อมกับความภาคภูมิใจนะครับนี่ก็ฝากข้อคิดไว้นะครับขอ ให้พวกเราได้มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล็กการน้อยแม้แต่ช่วยกัน ในบ้านเรือนของเรา ชุมชนของเราโรงเรียนของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนวัดสุคันธารามของเราเนี่ยเราได้ช่วยกันนะครับขอให้มีความภาคภูมิใจในความสามัคคี ในความเป็นหนึ่งของชาววัดสุคันธารามของเราครับ ก็ขอฝากข้อคิดไว้เท่านี้ครับ